หน่วยความจำภายในของ Galaxy S III ที่ขายในไทยนั้นจะมีขนาดเดียวก็คือขนาด สิบหก กิกะไบต์ แต่ก็สามารถใส่การ์ด micro เอส ดี เพิ่มได้ครับ เมื่อกดปุ่ม Home ค้างเอาไว้ก็จะเห็นแอปพลิเคชันที่เปิดใช้งานล่าสุด ซึ่งสามารถเปิดเข้าไปใช้งานต่อได้ทันที ซึ่งเป็นจุดเด่นของระบบการทำงานแบบ Multitasking นั่นเอง และหากต้องการนำแอปพลิเคชันที่เปิดค้างเอาไว้อันไหนออกไปจากรายการ ก็สามารถทำได้ด้วยการลากไปทางซ้าย หรือทางขวาดังที่เห็นนี้ และหากต้องการเปิดดูรายละเอียดของแอปพลิเคชันใด ก็ให้กดค้างเอาไว้ แล้วเลือกดูข้อมูลแอปพลิเคชันได้ทันที และสำหรับผู้ใช้ Galaxy S III นั้นจะสามารถใช้พื้นที่บน Dropbox ได้ถึง ห้าสิบ กิกะไบต์ เป็นระยะเวลา สอง ปี สามารถจัดการกับแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ติดตั้งภายในเครื่องได้ง่ายๆ ด้วยเครื่องมือจัดการแอปพลิเคชัน มีฟังก์ชันสำหรับการสำรองข้อมูลต่างๆ และการคืนค่าจากโรงงาน ใน Galaxy S III นั้นรองรับการใช้งาน Account ของบริการทุกรูปแบบ และจัดการได้ง่ายในที่เดียวกัน มีแอปพลิเคชันสำหรับตรวจสอบปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ต โดยมีการแยกย่อยแต่ละแอปพลิเคชันให้ด้วย สามารถแชร์อินเทอร์เน็ตผ่านทางสัญญาณ Wi-Fi ด้วยฟังก์ชัน Wi-Fi Hotspot ได้ รองรับ เอ็น เอฟ ซี และมีฟังก์ชัน Android Beam ซึ่งสามารถแตะกับเครื่องอื่นเพื่อแชร์คอนเทนต์ต่างๆได้ทันที และรองรับการใช้งาน Wi-Fi Direct รองรับการตั้งค่าแท่นวาง วันที่และเวลา การเข้าใช้งาน การตั้งค่าสำหรับนักพัฒนา และตรวจสอบข้อมูลตัวเครื่อง มีแอปพลิเคชัน All Share Play ซึ่งมีไว้สำหรับการเปิดเล่นไฟล์จากอุปกรณ์ต่างๆ ที่เก็บบันทึกไว้บนอินเทอร์เน็ตนั่นเอง แอปพลิเคชัน Chat On ก็เป็นแอปพลิเคชันของ Samsung เองที่เอาไว้แชทโดยเฉพาะ ในโปรแกรม Google Plus จะแบ่งออกเป็น stream ซึ่งรวบรวมการอัปเดตข้อความต่างๆเอาไว้ ทั้งจากผู้ใช้ทั่วไป เพื่อนซึ่งอยู่ในแวดวง และผู้ใช้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียง รองรับการสนทนาออนไลน์ รองรับการใช้งานอัลบั้มรูปภาพ ดูโปรไฟล์ส่วนตัว และดูรายชื่อเพื่อนในแวดวง โปรแกรม Google Maps ก็เป็นโปรแกรมแผนที่มาตรฐานที่ติดมากับ Android ซึ่งก็ใช้งานได้ลื่นไหลเป็นพิเศษตามสเปคเครื่องครับ ใน Google Play จะมีแอปพลิเคชันแนะนำ หมวดหมู่ของแอปพลิเคชัน แอปที่ได้รับชำระเงินสูงสุด ฟรียอดนิยม ทำรายได้สูงสุด ไม่ฟรียอดนิยม ฟรียอดนิยม และแอปพลิเคชันที่มีแนวโน้มดี โปรแกรม S Suggest จะเป็นโปรแกรมที่ช่วยแนะนำแอปพลิเคชัน และเกมต่างๆที่น่าสนใจ มีการแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ทั้งแอปพลิเคชันและเกม ซึ่งจะเห็นว่ามีการจัดเรียงตามคะแนนการกดไลค์จากโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วย โดยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันกับ Google Play โปรแกรม Samsung App ก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมแอปพลิเคชันที่น่าสนใจที่ทาง Samsung ได้รวบรวมเอาไว้ให้อยู่ในที่เดียวกัน มีทั้งแอปพลิเคชันยอดนิยม และแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุด แอปพลิเคชันที่ได้คะแนนสูงสุด ทั้งแบบจ่ายเงินและแบบฟรี มีแบ่งเป็นหมวดหมู่ และมีฟังก์ชันค้นหา ในแอปพลิเคชัน S Memo จะมี pop-up แนะนำวิธีการใช้งานก่อน เช่นการซูม หรือการแพนด้วยนิ้วสองนิ้ว โดยจะมีตัวอย่างของสมุดบันทึกที่สวยงามมาให้ลองใช้งานหลายรูปแบบ มีเครื่องมือพื้นฐานสำหรับการแก้ไขสมุดบันทึก เช่นปากกา คีย์บอร์ด และยางลบ ซึ่งตัวอย่างของการใช้ปากกาก็จะเป็นดังนี้ สามารถใช้ยางลบลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไปได้ และรองรับการย้อนกลับไปยังสถานะก่อนหน้าได้อีกด้วย ในส่วนของปฏิทินนัดหมาย จะแสดงผลได้ทั้งแบบรายเดือน แบบรายปี แบบรายสัปดาห์ แบบรายวัน ดูกำหนดการ และรายการของสิ่งที่ต้องทำ โดยในแต่ละวันเราสามารถสร้างเหตุการณ์ หรือนัดหมายใหม่ๆได้ทันที